สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ ปิ้งไก่บ้านแซ่บๆ ครับ วิธีการปิ้งไก่บ้านนะครับ มันสิเนื้อแน่นๆ กว่าไก่พันธุ์ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ อันนี้ผมขางสูงนิดนึง เพราะว่าวิธีการปิ้งนะครับ ถ้าเราเอาใกล้ไฟมากเกินไปนี่ เห็นว่ามันจะไหม้ก่อนสุกไหม แต่ว่าผมมีเคล็ดลับ เคล็ดลับก็คือ ผมจะเอาใบตองครับ เนี่ย ใบตองอันนี้ ใบตองขางใส่ไฟเลยครับ ปกไว้ ปกไก่ไว้ครับ เพื่อที่จะให้มันแหมๆ แบบแห้งๆ แซ่บๆ จั่งใดก็แซ่บๆ นำกันนะครับ เนี่ย เนื้อไก่ แม่ครับ มื้อนี้เมนูอิหยังครับ กินแลง นอกจากปิ้งไก่
หมกปลา
หมกปลา ใส่หมกปลา
ปลาช่อน
ปลา บ้านเฮา สีไหม
เด้อ สิเปิดให้เบิ่งนำ
โอ้ อันนี้สุกไปนี่ครับ
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
โอ้ แต่แซ่บ อันนี้ปลาค่อบ่ครับ
ปลาค่อ มันค่อยขาวกระแยง
ไปบอกรสชาติได้ รสชาติสิเป็นจั่งใด
ตำเครื่องใส่ แซ่บ เผ็ด นัว
บ่
จ้า
วิธีการเฮ็ด เฮ็ดยากบ่ครับ
บ่ ตำกับตะไคร้ กระเทียม บักกูด ยังใส่กันหลายๆ อย่าง
อันนี้ถ้ากินกับข้าวนี่ เฮากินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ จั่งค่อยแซ่บ
ได้ทั้งสองอย่าง ไผแล้วแต่คนมัก
บ่
มักข้าวเจ้าก็กิน
เฮากินข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้า
เอาข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว แม่เฮามีข้าวเหนียว
โอ้ ป๊าด แต่แซ่บแท้วะ
เดี๋ยวอันนี้นั่นเด้อ
พูดอะ
อันนี้ข้าวต้มมัด เฮ็ดผู้ฮ้ายคือคนนี่แหละเด้อ
ป๊าด คือมัดใหญ่แท้
คิดฮอดยายหยา คิดฮอดย่า ก็เฮ็ดมัดใหญ่คือลาว
บ่ ป๊าด อันนี้ใส่หยังนี่ครับแม่
ใส่กล้วย
ใส่กล้วย
มัดข้าวต้มมัดซื่อๆ ข้าวต้มโคน ข้าวต้มมัดคนเฮา คิดฮอดแม่ตู้ยา
เบิ่งจากหน้าตาแล้วบ่ฮ้อนเลยแม่นบ่
บ่ บ่ฮ้อนเลย
แซ่บๆ นำกันครับ
ค่ะ